พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป สาม สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม สาระประวัติศาสตร์
นักเรียนเคยสืบค้นเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในโรงเรียนและชุมชนบ้างไหมครับ วันนี้ผมจะพานักเรียนทุกคนมาเรียนรู้หน่วยการเรียนรู้ที่สอง เหตุการณ์สำคัญของโรงเรียนและชุมชนกันนะครับ ก่อนอื่นเรามาเรียนรู้การสืบค้นเหตุการณ์สำคัญของโรงเรียนกันก่อนนะครับ การสืบค้นเหตุการณ์สำคัญต่างๆที่เกิดขึ้นในโรงเรียนจะทำให้นักเรียนเข้าใจเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในโรงเรียนได้ ซึ่งโรงเรียนแต่ละแห่งจะมีประวัติความเป็นมาและเหตุการณ์สำคัญแตกต่างกันนะครับ มาดูประวัติโรงเรียนกันนะครับ จะมีข้อมูลโรงเรียนในอดีตและข้อมูลโรงเรียนในปัจจุบัน มาดูข้อมูลโรงเรียนในอดีตกันก่อนนะครับ ข้อมูลในอดีตจะเกี่ยวกับปีที่ตั้งโรงเรียน ชื่อผู้อำนวยการคนแรก จำนวนนักเรียนที่เข้าเรียนในปีแรก ศิษย์เก่าดีเด่นของโรงเรียน เหตุการณ์สำคัญในโรงเรียน สถานที่สำคัญในโรงเรียน ข้อมูลโรงเรียนในปัจจุบันจะเกี่ยวกับชื่อโรงเรียน ที่ตั้งของโรงเรียน ชื่อผู้อำนวยการและครูประจำชั้น จำนวนนักเรียนทั้งหมดในโรงเรียน จำนวนนักเรียนในชั้นของนักเรียนนะครับ มาดูหลักฐานและแหล่งข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการสืบค้นเหตุการณ์สำคัญของโรงเรียนกันนะครับ หลักฐานและแหล่งข้อมูลที่นักเรียนสามารถใช้เพื่อสืบค้นเรื่องราวเกี่ยวกับเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในโรงเรียนได้แก่ ป้ายประวัติโรงเรียน ประกาศนียบัตรและถ้วยรางวัลต่างๆ ห้องสมุดโรงเรียน ป้ายประกาศของโรงเรียน เว็บไซต์ที่เกี่ยวข้องกับโรงเรียน หนังสือที่พิมพ์ขึ้นในโอกาสสำคัญต่างๆของโรงเรียน นอกจากนี้นักเรียนยังสามารถสอบถามประวัติความเป็นมาของโรงเรียนได้จากบุคคลต่างๆ เช่น ครู พ่อแม่ ญาติพี่น้อง เป็นต้นนะครับ มาดูวิธีการสืบค้นเหตุการณ์สำคัญของโรงเรียนกันนะครับ ถ้าต้องการทราบข้อมูลเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโรงเรียน นักเรียนสามารถปฏิบัติได้ตามขั้นตอนดังนี้นะครับ
ขั้นที่หนึ่ง ตั้งคำถาม เพื่อสืบค้นเรื่องราวเกี่ยวกับเหตุการณ์สำคัญที่สงสัยสนใจใคร่รู้ ดังตัวอย่าง เหตุการณ์สำคัญของโรงเรียน เช่น โรงเรียนก่อตั้งเมื่อไร โรงเรียนมีประวัติความเป็นมาอย่างไร ขั้นที่สอง เสาะหาแหล่งข้อมูล และรวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้อง เมื่อกำหนดประเด็นคำถามแล้ว จึงสืบค้นข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่สนใจ จากหนังสือ เอกสาร บันทึก บุคคลที่รู้เรื่องราวของโรงเรียน หรือแหล่งความรู้อื่นๆ เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ต้องการ ขั้นที่สาม เรื่องราวที่ค้นพบได้ เป็นขั้นสรุปข้อมูลที่รวบรวมได้จากแหล่งข้อมูลต่างๆ โดยเรียงลำดับเหตุการณ์ก่อนหลังเป็นเส้นเวลา เพื่อให้เข้าใจเหตุการณ์สำคัญได้ชัดเจนขึ้น ขั้นที่สี่ การนำเสนอเรื่องราวให้น่าสนใจ และน่าเชื่อถือ หลังจากรวบรวมข้อมูล เรียบเรียงเรื่องราวให้ต่อเนื่องสัมพันธ์กันแล้ว จึงนำเสนอข้อมูลในรูปแบบต่างๆให้น่าสนใจ เช่น การเขียนรายงาน การเล่าเรื่อง การจัดนิทรรศการ การแสดงเรื่องราวโดยใช้เส้นเวลา
การแสดงลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโรงเรียนโดยใช้เส้นเวลา เมื่อรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในโรงเรียนตามขั้นตอนแล้ว นักเรียนสามารถนำข้อมูลดังกล่าว โดยการใช้เส้นเวลาเพื่อแสดงลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ ดังนี้นะครับ นี่คือเส้นเวลาแสดงลำดับเหตุการณ์สำคัญ นักเรียนจะเห็นว่าเส้นเวลาจะมีจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์สำคัญและจุดสิ้นสุดของเหตุการณ์สำคัญนะครับ เริ่มต้น เมื่อวันที่ ห้า มกราคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง โรงเรียนได้เข้าร่วมประกวดโครงการโรงเรียนสะอาดน่าอยู่ ต่อมาโรงเรียนปิดประกาศให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการดูแลรักษาความสะอาดภายในบริเวณโรงเรียน สิ้นสุดวันที่ หก เมษายน พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง โรงเรียนได้รางวัลโรงเรียนสะอาดน่าอยู่จากผู้ว่าราชการจังหวัด